Heroes attack! Assemble.
มาแล้วซาลันหรือซี่ใครถามวะ
First K O.
มาถึงก็ first kill แล้วก็ M ได้ เอ็ม วี พี ไปครับแบบเมื่อกี้เหรอพี่ พูดพี่ไปเล่นตัวหลังมาแน่เลย มีตัวแกล้งเช่นวันกับเดดพูลไหมเฮล่ามันโดน nerf ไปแล้วอ่ะ อืม ตอนนี้มี
Enemy hero missing.
ตัว ซี ซี ครับ ไม่ก็เบสครับ Ancient One สู้เบสไม่ได้
Enemy hero missing.
ช่วงนี้ Ancient One หลุดบ่อยจัง ใช่ครับ มันหลุดบ่อยครับ เพราะว่าเขาไปไปแบนตัวอื่นกันไง คือคนที่เล่น Ancient One เก่งๆ มีไม่กี่คนเองครับในเซิร์ฟอะ มันมันมีไม่เยอะนะครับ มันเลยหลุดบ่อย
Enemy hero missing.
ไม่ครับ คนสุดท้ายห้องได้ เอ็ม วี พี อ๋อ ได้มาดาวหนึ่งโอเคครับพี่วุฒิ น้ำแข็งได้ไหมใช่ครับ น้ำแข็งมันละลายละลายละลาย Ancient One ได้อยู่ครับ แต่เดดพูลเดดพูลเดดพูลแก้ยากอยู่นะ แก้ยากอยู่ เป็นตัวป่วนตัวหนึ่งนะ
Protect ally turret. Enemy hero missing.
ฮีโร่ฝั่งเขามีอะไรบ้าง มีบักแยมด้วยเหรอ ตัวที่มี ซี ซี เยอะๆ ซี แอล ได้ปะ
Protect ally turret. Protect ally turret. Enemy hero missing.
ฟ้อง
Enemy hero missing.
ฟ้องให้หาเรื่องโดนด่าได้ตลอด ใช่ครับ เล่นตัวหลักมาดาวเดียวพอแล้ว
Enemy hero missing.
โอเคพี่ เก้าทีละดาว <laughs> เก้าทีละดาวนะพี่นะ
Enemy hero missing.
Attack.
An ally hero has been defeated.
วันไหนดวงดีผมก็ได้ทีมดีเลยนะครับ ดวงไม่ดีก็คือทั้งวันอะเหมือนวันเนี้ยวัน นี้ทั้งวันเลยครับ
Double K O.
แต่สองทุ่ม
An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated. Double K O.
สวยมาก
An ally hero has been defeated.
ไม่หยุด ของพี่ต้อง nerf ต้อง nerf บ้างแล้ว nerf พี่ทำไม พี่โหดเกินไปเหรอ ถึงก็ต้อง nerf พี่เลยใช่ ไหมเพราะมันโหดเกินไปใช่ปะ
Enemy hero missing.
Ancient powers, give me strength.
เต็มหน้าเพื่อนมารับมัน
Attack!
I trained the Sorcerer Supreme.
เอาให้ตายนะเพื่อน นั่นแหละสวย
An enemy hero has been
มาก
Retreat.
defeated.
แถมบัฟด้วย
Assemble. Attack!
วิชั่นไม่ได้มา
Retreat.
Let me show you a thing or two.
Protect ally turret.
<laughs>
Retreat. Protect ally turret.
An ally hero has been defeated.
Anyone can use power. Few
Enemy hero missing.
understand it. You thought you...
โอ้ไม่ทันว่ะ
The cup
วิชั่นตายเมื่อกี้ผมเลยไม่กล้าเล่น
of eternity
กลัว เข้าไปตาย
has given me time to learn.
Enemy hero missing.
ไม่เห็นพี่เล่นทิ้งเลยทิ้งป่าละป้องเดอะทิ้งป่าใช่ไหมเออเดอะทิ้งไม่ได้เล่นนานเลย อย่างเช่นวันบนเขาเอามันนีฟ้ามาก็เหรอเอาไว้ยืนนานๆมันแล้วแต่ครับ
Life holds
An allied hero has been
คือมันแล้วแต่คนครับ
wisdom I
defeated.
บางคนก็เอามาเอามันนี
stored for five hundred years.
ม่วงมาครับ
Retreat.
มันนีฟ้ามันก็ช่วยเรื่องป้องกันนะครับ มันมันใช้ได้สองมันนีนะสองมันนีครับอยู่ที่ว่า แบบไหนคือมันเข้ากับเราอะอันอันไหนเล่นเล่นไหนที่มันเข้ากับเราอะคือแล้วเล่นอันนั้นก็ได้
Enemy hero missing.
ผมว่ามันดีทั้งสองมันนีนะมันนีมันนีมันนีม่วงมันก็
I vanquish the ignorant.
มันเป็น damage เวทหนักครับ เป็นมันนีฟ้าก็เป็นกึ่งแท้งครับ
Ancient powers, give me strength. Retreat.
เออไม่ได้เล่นเดอะทิงเดอะทิงป่านานแล้วนะเดี๋ยวว่าจะลองเอามาเล่นอยู่
I trained the Sorcerer
ลืมไปเลยปองไม่ทำให้ลืมเลยเนี่ย
An enemy
Supreme.
ฮีโร่ ที่ถูกลืมไปแล้วอะ
hero has been defeated.
Enemy hero missing.
An enemy hero has been defeated.
มันติดสวนเลยวะ เออพิวนะเขาพิวนะ
A rested warrior fights harder.
You thought you fought a weak old man?
เล่นเลยเล่นพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวแมตช์แมต ช์นี้พี่จะไปแล้ว
Enemy hero missing.
อืมไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกันนะเดอะทีมป่า เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ทักพี่หน่อยนะรอบรอบแรกหรือว่ารอบสองก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวทักพี่หน่อยนะพี่อยากเล่นเหมือนกัน
Anyone can use power.
ไอตัวแปลกๆเนี่ยชอบ
Few
ตัวเดิมๆเบื่อละ
understand it.
Enemy hero missing.
An enemy hero has been defeated.
Attack enemy turret. Attack.
เล่นทิ้ง เล่นพี่ซีเฮ้ย
The cup of eternity has given me time to learn.
เดี๋ยวก็มาแจ้งตำรวจ จับพี่
An enemy turret has been destroyed. An ally hero has been defeated.
Retreat.
Ancient powers, give me strength. Life holds no surprises after five hundred years.
เลือดเหลือหนึ่งร้อย ทักยังไงสวัสดีครับพี่ซีได้ปะ <laughs>
An ally hero has been
ไม่ใช่
Retreat.
มันถึงทางให้เล่นทิ้งไหนบ้ากูแบนแม่งเลยเดียว
defeated.
อันนี้รู้เลยว่าว่าเมนไม่ได้เพราะอะไรเพราะพี่แบน
I vanquish the ignorant.
เหมือนเคยเล่นแต่หนูไม่แน่ตัดคลิปไปยัง
Enemy hero missing.
มาดูหาในลิสต์ไม่เจอไม่เป็นไรครับเคยเล่นแหละ อันไหนลืมก็ไม่เป็นไรพี่เล่นใหม่ก็ได้ครับ มันเยอะมันเยอะครับมันเยอะ อันเก่าน่าจะยังไม่ได้เปิดกล้องด้วย <coughs>
I trained the Sorcerer Supreme.
An enemy hero has been defeated.
Enemy hero missing. Assemble. Enemy hero missing. Protect ally turret. Assemble.
Let me show you a thing or two.
Attack.
ทักไปว่าเทียนรักพี่ซีค่ะเฮ้ยจริงปะเนี่ยน้องเทียนพูดจริงปะเนี่ยครับ
Enemy hero missing.
An enemy hero has been defeated.
Anyone can use power. Few understand it.
Enemy hero missing.
Victory streak!
แมตช์สุดท้ายเดี๋ยวผมเอาจริงหน่อยแล้วกัน <laughs> ใครขำรัวๆ น้องเทียนชอบมาทำให้พี่หัวใจพี่
Attack.
บางน้องเทียนนะ
The cup of eternity has given me time to learn.
Rampage! An enemy turret has been destroyed.
Ancient powers, give me strength. Attack!
Life holds no surprises after five hundred years.
ไม่ตาย นะโอ้โห แลกการเมื่อวานทำหนูใจสั่นเอ้าพี่ยังไม่ได้ทำเลยนะเมื่อวานพี่แค่คุยดิสกับทีมคือพี่แข่งกับทีม
Attack!
เทียนก็มาว่าพี่เสียงเสียงดีกว่าในนี้ แล้วก็มาใจสั่นพี่ก็งงนะครับ ว่ากูโดนปองต่อยแน่แต่ปองไม่เคยโทษว่ะ
I vanquish the ignorant.
Enemy hero missing.
นี่คนโหดอยู่ เฮ้ยพื้นสะอาดเลยนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เล่นน้ำฝุ่นไม่มีเลยเมื่อกี้ สะอาดกว่าเครื่องดูดฝุ่นอีก
I trained the Sorcerer Supreme.
An enemy hero has been defeated.
Protect allied turret. Retreat.
Let me show you a thing or two.
Enemy hero missing. Attack enemy turret. Enemy hero missing.
An enemy turret has been destroyed.
Anyone can use power.
Attack Surtur! Assemble. Attack.
The cup of eternity has given me time to learn.
โอ้โห
Victory streak.
Uh,
ดีนะได้เซอร์อะเมื่อกี้ผม spell ไปแล้วด้วยเพราะว่าผมจะตาย มันล้วงตายหมดเลย
Rampage.
Retreat.
Amazing. Shut down.
Retreat.
Enemy hero missing. Protect ally turret. Protect ally turret.
You thought you fought a weak old man?
ยิงหม่งลมหม่งลมว่าวเฉยเมื่อกี้โคตรฮาเลย สะดุ้งเลยผมที่สะดุ้งเลย
Assemble.
โอ้ยยิงโคตรแรงอ่ะวิชั่นอ่ะ
Amazing. Double K O. Incredible. An enemy hero has been defeated.
I bewitched
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
I trained the sorcerers.
An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated.
ไม่น่ารอด
Legendary!
I
Double K O.
Retreat.
Legendary!
Attack.
ดูมันถึกมากเลย
Assemble.
An enemy turret has been destroyed. An allied hero has been defeated.
Enemy hero missing.
You thought you fought a weak old man?
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
Let me show you a thing or two.
Attack.
อุ้ยผักแย้ม
Ancient powers, give me.
An enemy hero has been defeated.
Attack.
Anyone can use power. Few
Attack.
understand it.
Protect Allied turret.
โหมันแรงจังวะ
Legendary! An allied turret has been destroyed.
แรงมากครับบีด อะ
The cup of eternity
Double K O.
has given me time to reflect.
Legendary!
Retreat.
You thought you fought a weak old...
An allied hero has been defeated.
Protect Allied turret.
I vanquish the ignorant.
ตายก่อนละมั้งเนี่ย
An allied hero has been defeated.
อ่าก่อนตาย
Legendary!
เหนื่อยจริงๆ
Protect Allied turret.
An allied turret has been destroyed.
Protect Allied turret.
บีดแบกจัดๆเลย
Protect Allied turret.
ไม่ต่างกันพี่ไม่ต่างกัน
An allied turret has been destroyed.
Protect Allied turret.
แบกจัด <laughs> ผมเป็นขี้ขโมยแล้วพี่ในเกมอะมันเหนื่อยอย่างงี้วะ
I trained the Sorcerer Supreme.
นอนกับเซอร์เลยเออเหนื่อยอะน้องเทียนวันเนี้ยเพลียมากเลยอะเจออะไรเจอเจออะไรก็ไม่รู้
Enemy hero missing.
Let me show you a thing or two.
Ancient powers, give me strength.
เนี่ยมันดึงกลับมาอีก
Attack.
ไปไปไหนวะ
Assemble. Attack.
เฮ้ยมันตีเซอร์แล้ว
Anyone can use power. Few understand it.
Shut down. An ally hero has been defeated.
ไม่มีใครกัน vision เลยผมต้องถอยมากัน vision
An enemy hero has been defeated.
You, the cup of eternity,
Nice assist.
has given me time to
Attack.
Double K O. An ally hero has been defeated.
Attack.
An enemy turret has been destroyed.
Life holds no surprises after five hundred years.
เหนื่อยไม่ได้ข้ามแอนด์แมนไม่ได้เนี่ย รู้สึกไปไหนวะ
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
I vanquish.
Attack.
You've been defeated.
Ancestors.
เหนื่อยจริงๆกับทีม เนี่ยอยากตีพี่ซีก่อนจะกดปล่อยเซอร์ลุ้นแล้วลุ้นอีก <laughs> เก่งไง ปล่อยให้เก่งก่อน
Enemy hero missing.
เหนื่อยมากเลยเนี่ย เหนื่อยนะครับ
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
My sword will cleave your soul.
Retreat.
Victory streak. An ally hero has been defeated.
I trained the Sorcerer Supreme.
Protect ally turret.
An allied turret has been destroyed.
Retreat.
อ่า แย่งเซอร์มาอีกแล้ว มันหัวร้อนแล้วทุกคน
Retreat.
มันหัวร้อนแล้ว
Shut down.
มันหัวร้อนแล้ว
Let me show you
ทุกคนมันหัว ร้อน
a thing or two.
<laughs>
Double K O.
เหนื่อยชิบหายเลยเว้ย
An ally hero has been defeated.
My sword will cleave your soul.
<laughs>
Anyone can use power. You understand it.
เหนื่อยกว่าจะได้แต่ละดาวแม่ง
The cup of eternity
อยากได้คลิปนี้เหมือนน้องเทียน
has given me time to
น้องเทียนพี่ อยากได้คลิปนี้
Attack.
learn.
จัดให้พี่หน่อย
You thought you fought a weak.
ไม่โดน
Attack.
An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed.
Life holds no surprises after five hundred.
Retreat. Retreat.
An ally hero has been defeated.
Retreat.
แพ้แล้วมั้งเนี่ย
Double K O.
Retreat. Retreat.
Triple K O.
Retreat. Retreat.
ถอยมา
Victory streak.
Retreat.
โอ้ยแค่หนึ่งดาวจึงไม่หยุดเออดาวเดียวมันได้ยากได้เย็นว่ะ
In fire
บอกให้ถอยมันเข้าไปทำไม
is mine.
ผมชอบว่ะ
Shut down.
ของจริงเลือก object ครับผมของครับพี่แม่งโคตรเฟี้ยวแจมไปของครับเอามา
Double K O.
สามตัวโคตรฮามา
An ally hero has been defeated.
เอาดิ
Double K O.
เออแพ้ได้ยังไงก็แพ้ครับ
Ace.
ตัดให้พี่ตัดให้พี่นะแบบนั้นพี่จบนี่คลิปจัดอะเหนื่อยมากเหนื่อยมากละเจอตัวจิ๋วเลย <sighs> สิเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าตอนกดตากดสเปลได้ด้วยมันมันจะหมดพอดีอะเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะหมดพอดีอะจังหวะมันพอดีมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้ผมก็เล่นแม่งเลยคือมันไม่มีอะไรจะเสียเลยครับเสียเซอร์ก็แพ้ อยู่ดีอะ
Enemy hero missing.
I vanquish the ignorant.
เออรวมช็อตร้านเสิร์ฟมันเยอะนะ มันเยอะนะน้องเทียนต้องไปรื้อหามันเยอะนะ แต่ถ้าได้ก็ดีนะ ถึงแพ้แต่ตอนนี้ชนะใจผมนะชอบทุกช็อตของการแย่งครับผม ต้องส่งดาวผมแล้วพี่ ผมเหนื่อยมากแล้ววันนี้สามชั่วโมงแล้วเนี่ย สามชั่วโมงหกนาทีละ
Retreat.
พักแป๊บ หนึ่งชั่วโมงพอไหมอ่ะ <laughs> มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แย่งทุกตัว ดื้อครับผมดื้ออยู่ห้าผมก็เข้าครับผมดื้อ
Enemy hero missing.
My sword will cleave your soul.
Attention, assemble. Attention.
บอกให้ไปข้างล่าง
Victory streak. An allied hero has been defeated.
Attack. Retreat.
จบไม่ได้ผมว่าจบไม่ได้
Attack.
Rampage.
มันน่าจะไปตั้งนานแล้วตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเสียดาย
เดวิด ครูอวันส่งห้าสิบสตาร์ อะเอาไปได้ใจพี่เลยวูฮูวิเฮยาเฮยาวา
แต่ช็อตนี้สวยจริงคอมครับ ผมเหนื่อยมากแล้ววันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณพี่ดาบิดครับส่งห้าสิบดาวขอบคุณมากครับ เอาใจพี่ไปเลย ครับผม ของดีๆนี่ไม่ได้โชว์ทุกวันนะมันไม่มีโชว์ทุกวันนะ
Retreat.
มันแล้วแต่จังหวะด้วยอะ ออกฝั่งนั้นพักแป๊บเหนื่อย
Retreat.
เหนื่อยมากครับ
I rise in fire to claim what is mine.
มันได้สามแหลกแล้วด้วยอะ
My sword will cleave your soul.
โดนสวนทีเดียวจบตรงเนี้ย
Ancient powers, give me strength.
Assemble. Assemble.
I trained the Sorcerer Supreme.
ถ้าชนะนี่อย่างฮา พี่ว่ายากว่ะ
I rise in fire to claim what is mine.
An ally hero has been defeated.
Retreat.
An ally turret is under attack.
Protect allied turret.
An ally turret has been destroyed. Your base is under attack.
Protect allied turret.
An enemy hero has been defeated. Nice assist. An enemy hero has been defeated. An allied hero has been defeated.
Attack. Attack. Ancient attack.
Shut down.
ชนะเฉยอะไรวะเนี่ย